สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาตามหาราชินีผักเพื่อสุขภาพค่ะ น้องชายบอกว่ามีสรรพคุณเด็ดมาก แต่ให้กิ่งมาแค่เนี้ย แล้วที่บ้านเราไม่มีระบบไฮโดรโปนิกด้วยอ่ะ ปลูกแบบง่ายๆจะได้กินไหมอ่ะ มาลุ้นไปพร้อมกันจ้า แต่ก็มีหลายคนที่รู้จักผักชนิดนี้นะคะ เพราะเขาอ่ะมีความฮิตมาสักพักแล้วค่ะ เราจะรู้จักเขาในชื่อ Watercress ค่ะ หรือว่าสลัดน้ำ หรือว่าผักน้ำ ซึ่งเขาจัดเป็นราชินีแห่งผักสำหรับคนรักสุขภาพเลยทีเดียวค่ะ มีความอุดมไปด้วยวิตามิน และก็แร่ธาตุหลายชนิดเลย จึงได้รับความนิยมอย่างมากมายในกลุ่มผู้คนรักสุขภาพค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยรู้จักต้นนี้นะคะ จะให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่คือลักษณะของผักวอเตอร์เครสค่ะ ลำต้นและใบจะคล้ายกับผักเป็ดของไทยเราไหมคะ แต่ต่างกันนะคะ ตรงที่ขนาดความยาวของใบค่ะ สายพันธุ์ของผักวอเตอร์เครสนะคะ มีอยู่สองสายพันธุ์หลักๆค่ะ ที่นิยมปลูกรับประทานกันนะคะ ก็คือสายพันธุ์สีเขียวแล้วก็สายพันธุ์สีแดงค่ะ เป็นผักที่ปลูกง่าย โตเร็ว รับประทานสดก็ได้นะคะ หรือจะนำมาประกอบเป็นอาหารก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะคะ ใจเย็นๆ เขามีคุณค่าอุดมไปด้วยแคลเซียมสูงกว่าในนมสดนะคะ มีธาตุเหล็กมากกว่าผักโขม มีวิตามิน เอ ในปริมาณที่สูงมาก มีวิตามินซีสูงกว่าส้มอีกค่ะ และก็มีวิตามิน อี ที่สูงกว่าผักกาดธรรมดาถึงสองเท่าเลย มีงานวิจัยพบว่าผักวอเตอร์เครสเนี่ยนะคะ สามารถช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้ค่ะ โดยถ้าหากเพื่อนๆนะคะ รับประทานผักวอเตอร์เครสเนี่ยนะคะ ประมาณ สิบ ยอดอะค่ะ ก็จะให้วิตามิน เอ ถึง หนึ่งในสี่ ที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันเลยนะคะ และผักชนิดนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยล้างสารพิษตกค้างในร่างกายเราได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนไม่อยากเป็นโรค ไม่อยากรับประทานยา ไม่อยากไปหาหมอ ก่อนจะสายเกินไปก็มาปลูกกันเลยค่ะ วิธีการปลูกทำแบบนี้ค่ะ เมื่อได้กิ่งวอเตอร์เครสมาแล้ว ก็นำยอดอ่อนๆไปรับประทานค่ะ แล้วนำก้านแก่ๆมาปลูก โดยเด็ดใบล่างออก ให้กิ่งมีข้ออย่างน้อย สองถึงสาม ข้อนะคะ เพราะส่วนข้อจะเป็นส่วนที่ออกรากค่ะ จากนั้นก็ไปทำการเตรียมดินปลูก โดยเราจะใช้ดินหนึ่งส่วน ผสมกับขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนค่ะ วอเตอร์เครสจะเป็นผักที่ชอบชื้นๆ การที่เราใส่ขุยมะพร้าวลงไป จะทำให้ดินเก็บความชื้นได้ดี เหมาะสำหรับคนที่ปลูกผักไว้กินในคอนโดหรือทาวน์เฮาส์ที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำ จากนั้นนำดินผสมที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว ใส่กระถางใบใหญ่ๆ หรือว่ากระถางสี่เหลี่ยม หรือว่าถุงปลูกที่เราเตรียมไว้ก็ได้ค่ะ จากนั้นให้นำกิ่งวอเตอร์เครสที่เตรียมไว้ปักลงไปให้ทั่วค่ะ โดยให้แต่ละต้นห่างกันสัก ถ้าเป็นไปได้ก็สักประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะคะ โดยปักให้กิ่งวอเตอร์เครสลึกลงไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อค่ะ หลังจากปักเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลย วอเตอร์เครสเขาจะออกรากง่ายมากนะคะ แค่อาทิตย์เดียว รากใหม่ก็จะออกมาแล้วค่ะ แต่เราต้องรอจนแตกใบใหม่ก่อนนะคะ จึงค่อยเก็บไปรับประทาน การดูแลรักษาวอเตอร์เครสเป็นต้นไม้ที่ชอบที่ร่มชื้นแฉะ จึงควรเอากระถางไปวางไว้ในที่ร่ม เพราะถ้าเกิดโดนแดดจัดๆ ก็จะทำให้ใบกร้าน เอาไปกินไม่อร่อยค่ะ ถ้าอยากให้ต้นอบอวบ ก็ต้องหมั่นรดน้ำบ่อยๆค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนหลังจากปลูก ก็สามารถเด็ดยอดวอเตอร์เครสไปรับประทานได้เลยค่ะ ซึ่งเรานำวอเตอร์เครสเนี่ยมาทำอาหารได้หลายอย่างด้วยกันนะคะ อย่างเช่นผัด แกงจืด แกงอ่อม หรือจะทำเป็นอาหารฝรั่งก็ยังได้ค่ะ อย่างผักโขมอบชีสอย่างเงี้ยค่ะ ใส่กับพาสต้า หรือกินกับสลัดก็เลิศอร่อยค่ะ สรรพคุณยอดเยี่ยม ประหยัดอีกด้วยค่ะ ถ้าอยากให้แตกยอดใหม่ดีๆ ให้เอาปุ๋ยหมักมาใส่ทุกๆเดือนนะคะ วอเตอร์เครสก็จะแตกยอดใหม่ใบอ่อนให้เรารับประทานเรื่อยๆ วอเตอร์เครสเนี่ยเขาจะมีอายุหลายปีนะคะ ไม่ต้องปลูกบ่อยๆเหมือนผักชนิดอื่น sarathai จึงขอแนะนำให้หามาปลูกติดบ้านไว้เลยค่ะ จะได้มีผักเอาไว้แก้ขัดได้ค่ะ